แม้ว่าในขณะนี้อู่ฮั่นจะกลายเป็นเมืองที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ในฐานะเมืองที่เป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ที่ทำให้มีผู้ติดเชื้อหลายหมื่นคน และมีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน และยังทำให้หลายประเทศเป็นกังวล จนต้องออกมาปิดกั้นการเดินทางจากอู่ฮั่นและจากจีน แต่หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกค่ะว่าก่อนหน้านี้อู่ฮั่นเป็นเมืองที่สวยงามน่าท่องเที่ยว และเป็นถึงเมืองเศรษฐกิจที่มีความรุ่งเรืองเป็นอันดับต้นๆของจีนด้วยค่ะ
อู่ฮั่นเป็นทั้งเมืองเอกและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของมณฑลหูเป่ย มีประชากรกว่า 11 ล้านคน ถือเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในภาคกลาง และมากเป็นอันดับ 7 ของประเทศ คำว่าอู่ฮั่นยังหมายถึงการรวมตัวกันของเมืองเก่าในอดีตที่สำคัญ 3 เมือง ก็คือเมืองอู่ชางสมัยราชวงศ์ฮั่น เมืองฮั่นโขสมัยราชวงศ์ซ่ง และเมืองฮั่นหยางสมัยราชวงศ์สุย ซึ่งถูกรวมเข้าด้วยกันเป็นเมืองอู่ฮั่นเมื่อปี 1949 หลังการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน อู่ฮั่นยังถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจของจีน ไม่แพ้เซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง หรือเซินเจิ้น โดยถูกจัดเป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับที่ 8 จากการจัดอันดับเมืองเศรษฐกิจของจีนในปี 2019 เพราะนอกจากจะเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมยานยนต์ขนาดใหญ่ ที่มีความได้เปรียบจากความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสำคัญในมณฑลหูเป่ย เช่นเหล็กกล้าและยิปซัมจึงกลายเป็นที่ตั้งของบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ชั้นนำหลายร้อยแห่ง อู่ฮั่นยังมีเขตอุตสาหกรรมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อุตสาหกรรมการส่งออก และอุตสาหกรรมด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์ ซึ่งสามารถดึงดูดบริษัทต่างชาติให้เข้ามาลงทุนได้อย่างล้นหลาม และในอดีต อู่ฮั่นยังเคยเป็นเมืองที่ทันสมัยในระดับต้นๆของเอเชีย จนได้ชื่อว่าเป็นชิคาโกแห่งตะวันออกอีกด้วย จากทำเลที่ตั้งอยู่ตรงกลางของประเทศ และมีแม่น้ำแยงซีไหลผ่านเป็นทางออกไปสู่ทะเล ยังทำให้อู่ฮั่นเป็นศูนย์กลางการคมนาคมและขนส่งที่สำคัญ ทั้งทางน้ำที่มีท่าเรือขนาดใหญ่ เป็นศูนย์กลางขนถ่ายสินค้าระหว่างภูมิภาค ทางบกที่มีทั้งรถไฟความเร็วสูง เครือข่ายมอเตอร์เวย์ที่เชื่อมไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ สะพานข้ามแม่น้ำแยงซีซึ่งมีทั้งหมด 7 สะพานและ 1 อุโมงค์ และทางอากาศที่มีสนามบินนานาชาติอู่ฮั่นเทียนเหอ เชื่อมต่อเมืองหลักใน 5 ทวีปทั่วโลก ขณะเดียวกันอู่ฮั่นยังเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานกว่า 3,500 ปี และถูกพูดถึงในประวัติศาสตร์สามก๊กช่วงปลายราชวงศ์ฮั่น โดยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในยุทธการผาแดงหรือศึกเซ็กเพ็ก หรือที่คนไทยรู้จักกันดีว่าเป็นเหตุการณ์โจโฉแตกทัพเรือ ซึ่งผาแดงนี้ก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแยงซี ห่างจากตัวเมืองอู่ฮั่นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว 36 กิโลเมตร และยังมีหลักฐานที่บันทึกเอาไว้ด้วยว่า ในเหตุการณ์โจโฉแตกทัพเรือนั้น แท้ที่จริงแล้วมีสาเหตุมาจากโรคระบาดที่เกิดขึ้นกับกองเรือของโจโฉที่เข้ามาในพื้นที่ของอู่ฮั่นในขณะนั้น คาดว่าอาจเป็นโรคพยาธิใบไม้ในเลือดที่เคยมีการแพร่ระบาดในมณฑลหูเป่ยและมณฑลหูหนันมาก่อน นอกจากนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ อย่างหวงเฮ่อโหล หรือหอกระเรียนเหลือง หนึ่งในสามหอโบราณที่สวยที่สุดของจีน และถือเป็นแลนด์มาร์คหรือสัญลักษณ์ประจำเมืองของอู่ฮั่น สันนิษฐานว่าหอนี้สร้างขึ้นในสมัยสามก๊ก เพื่อใช้เป็นป้อมสังเกตการศัตรูโดยซุนกวน เคยถูกเผาทำลายระหว่างการสู้รบ และมีการสร้างขึ้นมาใหม่ในภายหลัง โดยเลียนแบบโครงสร้างไม้ของเดิม สุดท้ายคืออาหารขึ้นชื่อของอู่ฮั่นอย่างเล่อกันเมี่ยน หรือบะหมี่แห้งร้อน ที่ใช้เส้นบะหมี่ทรงกลม ลวกแล้วคลุกกับน้ำมันงาและเครื่องปรุงรส ถือเป็นเมนูประจำถิ่นที่นักท่องเที่ยวต้องลองชิม และเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเมืองนี้ด้วย
อย่างที่เห็นนะคะว่าก่อนจะเกิดการระบาดของไวรัสโคโรนา อู่ฮั่นไม่ใช่เมืองที่น่ากลัวหรือว่าเมืองร้างแบบภาพที่แชร์กันในโลกอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจ คมนาคมและการท่องเที่ยวที่มีสีสัน ก็ได้แต่เอาใจช่วยให้ชาวอู่ฮั่นและชาวจีน ผ่านพ้นวิกฤตโรคระบาดครั้งนี้ และทำให้อู่ฮั่นกลับมาเป็นเหมือนเดิมโดยเร็วค่ะ